สวัสดีค่ะ วันนี้เริ่มงาน สิบสี่จุดศูนย์เก้า น คลิปแรกของวันนี้ เนื่องจากว่าเราต้อนรับช่างหล่อๆมาเมื่อเช้านี้ก็เลยไม่ได้ไปใส่บาตรค่ะ ทีมช่างสุดหล่อ <laughs> สี่หล่อ หล่อสมบูรณ์แบบ กว่าจะสวยงามต้องมีการทุบทำลาย ใช่ไหมคะ เขาเรียกอะไรนะ
ทำลาย
การทำลาย
หรือบ้าน
ทำลายหรือเพื่อความสวยงามของเรานะคะวันนี้ ทะลุแล้วค่ะ
เฮ้ย
ทะลุแล้วค่ะ <laughs> ทะลุด่านมิติแล้วค่ะ เราผ่านด่านแรกไปแล้วเนาะรัศมีแขเนาะโอเค นี่ซินดี้รัศมีแขขออนุญาตนะนอนช่างช่างนงนี่คุณดาวเรือง ช่างทูลไปไหนแล้วล่ะโผล่หน้ามาหน่อยทีค่ะ สวัสดีค่ะ Good afternoon <laughs> วันนี้คลิปแรกของวันนี้นะคะ ทุบทำลายหรือเพื่อความสวยงามและขั้นตอน ใช้แรงงานทั้งนั้นเลยค่ะ
เครื่องเป็นคนไปหมดล่ะ
แรงงาน
บ่บ่ปันไงล่ะ
แรงงานจริงๆ แข็งแรง แสดงว่าที่บ้านนี้เขาสร้างแบบแข็งแรงมาก เมื่อปี เมื่อปีสามศูนย์เขาใช้อิฐมอญ
เดี๋ยวบอกคุณตายครับพี่
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ช่างทูลอิฐมอญใช่ไหม
ที่ปูน
อิฐปูนนะ โอ้โห อิฐแบบนี้ความทนทานดีกว่าไหม
ใส่กระบะเลยเนาะโทนเดี๋ยว
แข็งกว่านี่ ทะลุ
ส่งให้กันนะ
ทะลุมิติด่านแรกแล้ว นี้จะทะลุเป็นห้องโถงไปในครัว อันนี้ อันนี้เป็นห้องครัว จะทำเป็นห้องซักรีดผ้า สวัสดีค่ะช่างนง คลิปแรกของวันนี้ เพราะตอนเช้ารอรับช่างนงกับช่างสุดหล่ออีกคนอยู่ <laughs> วันนี้ทำอะไรบ้างคะ
อ๋อวันนี้ทำเลยหลายอย่างเลยนะ
เฮ้ย
ทุบ
ทุบ
โก้อยู่
หน้าต่างใส่หน้าต่างก่อน
ใต้โต๊ะ
ใส่หน้าต่าง
ใต้โต๊ะก่อน
ครับ
ขั้นต่อไปคือ
แล้วก็ก่ออิฐ
ก่ออิฐ
ครับติดประตู
ติดประตู
ครับ
ฉาบปูน
ครับ
สุดยอด ทีมงานของช่างนงนะคะ ทุบด้วยใช้พลังงาน
เดี๋ยวทุบขึ้นไปทุบชั้นสองอีก
แรงงานมหาศาลของรัศมีแข <laughs> ใช่ไหมคะ แรงงานบึกบึน ไม่ใช่เขาเป็นน้องไม้ ไม้สอง ไม้สอง นี่ก็แบบกุลสตรีการบ้านการเรือนค่ะ <laughs> ซินดี้ค่ะ ซินดี้ดิซินดี้ของดิฉันเองค่ะ
ผมอายนะเดี๋ยวผม
<laughs> งานบ้านงานเรือน
ทำงานไม่ได้
อันนี้ต้องทำงานหนักงานหนักค่ะ
วิ่งหนีเด้ก่อน
ยกอิฐ ยกปูน ยกปูนแบกหินนะคะ คนนี้
กรรมกรอย่างนี้แหละ
เอกลักษณ์เอกลักษณ์ เอกลักษณ์ ต้อง ต้องทำงานหนัก ยกของเบาไม่เป็นค่ะ ยกของมา ของ ยกของเบาๆไม่เป็น <laughs> ยกของเบาๆไม่เป็น
อะไร อะไร
ดูการทำงานค่ะ ดูการทำงานของช่างแต่ละคนนะคะ ร่วมมือ สามัคคีสู่ความสำเร็จ คนละไม้คนละมือ มือเดียวก็มือเดียวก็พรุ่งนี้
บ่สูงบ่
พูดได้
เสร็จ <laughs>
อืม
คุยคุยคนลงมาหาผิดเลยเนี่ยตามเนี่ย
เรานี่ไปทำอะไรคะ ไปถมข้างนอกเหรอ ขนทิ้งเหรอ ขุดทิ้งหรือถม ถมหรือทิ้ง ทิ้งหรือถม ไปดูค่ะ ทิ้งตรงไหน อย่าพลาดนะ <laughs> นี่ภาษาอะไรพลาดเนี่ย อย่าพลาดนะ <laughs> นี่พร้อมด้วยเสียงเพลง เสียงเพลงมาแรงใจ โอ้เข้ามากองไว้ตรงนี้ กว่าจะสวยงาม ต้องมีการรื้อการทุบ ทำศัลยกรรม เปรียบเหมือนคนทำศัลยกรรม โอ้โห กว่าจะสวยงามนี่ทำขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เปรียบเทียบเหมือนคนทำศัลยกรรม ศัลยกรรมคนนี้เราก็ศัลยกรรมบ้านเขาใช้ไม่ศัลยกรรมเขาใช้กัน อ่ารีโน่ยทุบตกแต่ง โอ้คุณทุบอะไรคะเนี่ย คุณทำอะไรคะ <laughs> จังเรื่อง คุณทำอะไรคะเนี่ย โอ้ตีค้องร้องเปล่าเลย ผมทำงานแล้วนะครับ <laughs> ผมเงียบมาตั้งแต่เช้าแล้ว ผมทำงานแล้วนะครับอ๋อ รวมแรงแข็งขัน โอ้ก็ใช้อิฐ อิฐมอญน่ะเขาเรียกอิฐมอญใช่ป่ะ
ใช่ใช่อีกวัน
ใช่ไหม เอออิฐมอญเนี่ยอิฐมอญนี่แกร่งนะเนี่ย แสดงว่าพื้นฐานเขาสร้างเนี่ยแน่นเลยเนาะ ใช่ปะ
แน่แน่
แน่นเลยเนาะ เออสามสิบปีแล้ว สามสิบปีแล้วได้โอ้โหแบบ
ปี
อืม โอเคเลยตรงนี้เราก็วางตู้สองนั้นได้ ต้องให้ช่างลงซื้อได้มาติดให้หน่อยอะไรแผ่น
ร้านเหรอ
บิไอไอชั้นที่มันนั่นเนี่ยขาวๆแผ่นอะไรนะแผ่นบิลบอร์ดใช่ป่ะ แผ่นขาวๆแผ่นอะไรมาติดตู้
อ๋อเป็นสมาร์ทบอร์ดเหรอ
เออสมาร์ทบอร์ดอะ มาติดให้หน่อยเออ เรามา reuse ใหม่ของเก่ามันใช้ได้อยู่อะตอนน้ำท่วมอะ อืมเนาะ ช่างช่างโนฝีมือดี
มันเป็นทองถ้าเป็นไม้มันเป็นทอง
ใช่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 ค่ะ ทีมงานช่างนงมาทำแต่อาจารย์อยู่ทำหลังคาทำหลังคายังไม่ประสบความสำเร็จทำแล้วรั่ว <laughs> ทำแล้วรั่วทำแล้วรั่วเอ้ยเลี้ยงไข่ดีหว่าช่างนงเนี่ยฮะ <laughs> ได้ไง <laughs> ถือโอกาส ถือโอกาส complain <laughs> โอ้คุณแข็งแรงมากเลยค่ะ เมื่อเช้าคุณกินอะไรมาคะ ทำไมคุณแกร่งขนาดนี้อ่ะ <laughs> โอ้โห สุดยอดสุดยอด โกรธใครอะทำไมโยนขนาดนั้นนะคะ ฮะ มันต้องโยนแรงๆมันจะได้มีแรงนะ โอ้โหถ้ารถยกพื้นสูงขึ้นขนาดนี้ สุดยอดสุดยอดแห่งการ ทุบหรือ ต่อไปก็เป็น
ความแข็งน้อยแหละ
ฮะ ไม่อย่างก็
เปล่า
เว้าใหม่สิ เจ้าเว้าไม่อย่างอะค่อยฟังบ่รู้เรื่องอะ
ผมร้องเพลง
เว้าใหม่สิ รัศมีแข เว้าใหม่สิ <laughs> ค่อยฟังเจ้าบ่รู้เรื่องอ่ะฮะ ดูเดี๋ยวจะประสบความสำเร็จแล้วค่ะ แรงงาน ใช้แรงงาน ทีมนี้ใช้แรงงานเป็นใหญ่
พิมพ์พิมพ์เก็บพวกลงกัน
แข็งแรง บึกบึน อืม เราก็จะเดินให้กำลังใจ ให้กำลังใจให้กำลังใจช่างเขาเหมือนเขาเหมือนคุณรัศมีแขขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ คุณรัศมีแข หล่อสวยเหมือนกันเลยค่ะ <laughs> โทนสี
อะไร
โทนสีก็ผิวเดียว
พวกนี้มันเรียบไงนี่แหละระดับมันละล่ะ
โทนเดียวกันค่ะ <laughs> คุณคุณเป็นพี่ชายของซินดี้เอ้ยเป็นพี่สาวของซินดี้ใช่ไหม ซินดี้กุลสตรีงานบ้านงานเรือน <laughs> อยู่ตรงนี้คิดว่าเกะกะคุณไหมคะ เกะเสเกะกะทุกเสียง อ๋อได้คลิปแรกของวันนี้นะคะ เนี่ย ดูการก่อสร้างค่ะทำท่าทำ มีรื้อมีทุบ มีทุบ มีเจาะกว่าจะได้ ไปซึ่งสิ่งสวยงามนะคะนี่เหมือน ทุบทำลายแล้วก็เกิดใหม่ให้สวยงาม ตามนั้นนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฟังทูนปิดคลิปให้หน่อย ปิดคลิปให้หน่อย โอเคขอบคุณค่ะ <laughs>